ตอนนี้เรามาทำอะไรกันที่ห้องนี่ครับ
ร้องเพลงอะร้องเพลง
เรามาร้องเพลงคาราโอเกะที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตที่เชียงใหม่ครับ
โปเตโต้ไปไหนวะไอ้สัตว์
กว่าจะหาเจอไอ้เหี้ย
เออ
จะเลื่อนดิ
ว่า
ตัวพีแบบนี้ขวา เออนี่ นี่ป่ะ
ไหนวะ
โปเตโต้ไปไหนอ่ะ มีแต่น็อตโตะ
หาเพลงแล้วครับ
กลับเวลามึงไง
ไม่เอาเพลงหนึ่งก่อนก็ได้มะ
พี่โจหล่อเลยครับผม
ไม่หรอก
เฮ้ยจะแล้ว
สามเวลาสามเวลา ไง
ไม่ทราบว่าสั่งอาหารไปเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่วะ200ป่ะถึงป่ะ
สั่งอะไรไปบ้างครับผม
เฮียมาแล้วเหรอ
มาแล้วเนี่ย
คิววัน
มาแล้ว
โอ้โห
ลงไปดิ ขอคุณเริ่มมั้ง
กูดูคิวเพลงอยู่ไอ้เฮียไม่มาอยู่เหรอ
เมื่อกี้ไง เอาลองเลย
ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมานั้น สิ่งแรกที่ทำไม่ใช่ล้างหน้าแปรงฟัน แม้มันจะงัวเงียเท่าไหร่ ฉัน